นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
กราบนิมนต์ทุกรูปทุกท่านได้ กล่าวคำอาราธนาธรรมพร้อมกันนะครับ พระมาจโลกาธิปติสหัมปติ กาตอัญชลีอันทิวรังอายาจทา สันติทะสตาปรชคชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ มะนาโป โหติขันติโกติ ติอิอิณบัดนี้จะได้รับประทานรับประทานแสดงพระธรรมพระเทศนา ใน ในอัตตอัตถกถา ว่าด้วยผู้ที่มีความอดทนย่อมเป็นที่ชอบใจ เพื่อประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมีเพิ่ม กุศลบุญญราศี ของท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่มาประชุมณที่แห่งนี้ ในพระบาลี ในพระบาลีที่ ในพระบาลีนิเขปบทว่า มามาโนมามาโนโหติคันติโก แปลว่าผู้ที่มีความอดทนย่อมเป็นที่ชอบใจ ท่านสาธุชน ทั้งหลาย อาตมาภาพ จะขอบรรยายเรื่องความอดทน อดทนในที่นี้ คืออะไร อดทนที่นี้คือความอดทน ตบะคือความอดทนทั้งหลาย อดทนต่อความยากลำบาก ลำบากเป็นยังไงลำบากมีอยู่สี่ประการหนึ่งลำบากด้วยความตากต่ำ เช่นอย่างอาตมา อาตมา อยากมา หาความรู้ในที่แห่งนี้ ในที่แห่งนี้เป็นการที่ ที่ รวมพระนักเทศน์ทั้งหลาย อาตมามีความอดทนอดกลั้น มีความ ตั้งใจในการที่จะปฏิบัติตามที่ พระครูบาอาจารย์ที่มอบความรู้ให้ สอง อดทนต่อด้วยกาย เช่นสภาพ อากาศ ร้อนนัก หนาวนัก อากาศหนาว เราก็ต้องตื่นขึ้นมา เพื่ออะไร เพื่อความอดทนมา ท่องหนังสือ ในแต่ละรูปแต่ละท่านที่มาหาความรู้ณที่แห่งนี้ อากาศ ร้อน เราก็ต้องสู้ไปด้วยกัน กิเลสของเราเกิดอะไร กิเลสในที่นี้ ก็คือ ความชนะกิเลส ตีสี่ตีห้าแต่ละรูปแต่ละท่านที่ได้มาศึกษาณที่แห่งนี้ ต้องมาตื่นท่องหนังสือแต่ละรูปแต่ละท่าน บางท่านได้ตื่นมาเที่ยงคืนเที่ยงคืนตีหนึ่ง หรือบางท่านอาจจะพักผ่อนน้อย เช่นอย่างอาตมา อาตมา ก็เช่นกันอย่างทุกๆท่าน เพราะในที่นี้เราต้องมาหาความรู้ ให้ได้ที่สุด ความลำบาก หรือความอดทนของเรา ต้องชนะให้ได้ เหมือนความเพียร ที่เราต้องเพียร เพียรในที่นี้คืออะไร เพียรแต่ความ หาความรู้ เพียรในที่นี้ คือเพียร เพียรแต่ความที่เราต้อง ความต้อง ในที่ เพียรแต่ในที่นี้ก็คือความที่ว่าเราต้องมีความภาคเพียรทำให้ ในอุเทศ ที่ว่ามนาโปโหติขันติโก ผู้ที่มีความอดทนย่อมเป็นผู้ที่ละ เป็นที่ชอบใจ ปริโยสาเน รัตนัตยาน ปริโยสาเน ในที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้ รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา ขออำนาจคุณศรีพระรัตนตรัย ขออำนาจคุณศรีพระรัตนตรัย จงมารวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพระปัจจัย ขอให้ท่านทั้งหลายเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ อันประกอบช่วย อันประกอบด้วยธรรม อันประกอบด้วยธรรมขอให้ท่านสมความปรารถนา จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนามะนาโปโหติขันติโกด้วยความ ด้วยความเป็นผู้ที่มีความอดทนย่อมเป็นที่รัก ด้วยประการราชนี้เอวังก็มีเอวังก็มีด้วยประการราชนี้
สาธุ
ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสัมมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปัณณรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มามาภวัน มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภาวะอภิวาทนาสีเรสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรัง
สาธุ